เราเคยเห็นแต่พระพุทธรูป
ครูเสื้อครูโคตรสวยเลย
ห้าพระองค์แต่ทำไมพระพุทธรูปนี้ถึงเป็น
ค่ะ
เคสมือถือครูก็สวยด้วย
พระพุทธรูปสี่พระองค์คะ
ขอบคุณค่ะอันนี้ของพี่พาม
เดี๋ยวเรามาฟังกันจุดที่สองพระพุทธรูปสี่องค์กับปรัชญาซ่อนเร้น
เออครูหนูสงสัยอ่ะ
พระพุทธรูปสี่องค์กับปรัชญาซ่อนเร้นมีอะไรบ้าง
ทำไมคะ อะไรคะ
ทำไม ทำไม ที่เขาว่ารูปทำไม
พระพุทธรูปสี่องค์กับปรัชญาซ่อนเร้นเรามองเห็นว่ามี
เขามีสองหางอ่ะมันคือหางตัวอะไร
ไหนอ๋อหางพญานาคไง
อะไรคะสี่องค์นี้ หนึ่งเป็นพระพุทธรูปเป็นปรัชญาคำสอน
แล้วทำไมต้องมีสองหางอะคะ
อ๋อเป็น
สอนในเรื่องของอะไร
อ๋อเป็นสองไงเป็นสองตัวสององค์
ทุกขัง อนิจจังอนัตตาเป็นสาม
สององค์อยู่ในคนเดียวเหรอ
ทุกข์
ใคร
สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธ ดังนั้นพระพุทธรูปสี่องค์นี้นะคะเป็นปรัชญาคำสอนว่าเรื่องของอริยสัจ
แล้วมันแปลว่าอะไรอะ ครูมียาแก้ปวดท้องไหม
สี่ ทุกข์เราต้องเห็นทุกข์นะคะแล้วก็
เพื่อนหนูมันปวดท้องจะตายแล้วอ่ะ
ต้องบอกคุณครูอ่ะบอกคุณครูหนูอ่ะ
ที่เกิดของทุกข์แล้วก็วิธีการดับทุกข์แล้วก็การที่จะไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้น
งั้น
ยกตัวอย่างเช่น
ต้องไปบอกไปแจ้งคุณครูหนู
ถ้าเราปวดท้อง
ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทางที่แก้ไขดีที่สุดก็คือหนึ่งไปจุดธูปไหว้ต้นไทร
นี่ ต้องฟังพี่พราหมณ์ก่อน ใช่ต้นไทรต้นไทร
สองไปกินยาแก้ปวดท้องนักเรียนคิดว่าตัวไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้องคะ แก้ปวดท้องอันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขทุกข์ที่เกิดขึ้นจากตัวของเราแทนที่ว่าเราปวดท้องเนี่ยเราจะหาสาเหตุว่าอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าเรากินพริกเยอะหรือเปล่านะคะแล้วก็พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์แล้วก็ดับลงด้วยการรับประทานยาเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนในร่างกายของเรานั่นเองอันนี้ก็จึงเปรียบเสมือนว่าเป็นพระพุทธรูปที่สื่อความหมายคืออริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะโอเค ฐานต่อไป จำไว้นะจำไว้นะฐานแรกคืออะไรฐานสองคืออะไร ฐานอะไรฐานพระ ต่อมา
ไอ้แม็ก
ต่อมาเป็นหลวงพ่อศิลา ฐานที่สามหลวงพ่อศิลาทำไมถึงว่าไม่เป็นวัดศิลาจารึกคะ
ทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
ใช่ศิลาจารึกจารึกหมายถึงจารึกอักษรใช่ไหม
ศิลาจารึก
จารึกอักษรแต่อันนี้เป็นศิลาศิลาหมายถึงอะไรคะหิน แต่ถ้าว่าศิลาจารึกก็คือจารึกอักษรไว้บนแผ่นหินนั่นเองนะคะแต่ก็มีอยู่นะศิลาจารึกชื่อว่าพระศิลาสยามมณฑลนะคะอันนี้มีชื่อว่าแบบนี้พระพุทธรูปองค์นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธินั่งใต้ต้นพระศรีมหา โพธิ์เดี๋ยวนี้คือต้นโพนะไม่ใช่ต้นไทรนะอันนี้เป็นต้นโพต้นโพนี้มีกี่ต้นคะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นสองต้น ท่านน่าจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เยอะๆหลายๆต้นนะเป็นลักษณะเป็นต้นไม้เป็นพุ่มๆเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วนั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งอยู่บนช้างสาม เสียน ช้างสามเสียนนะคะดังนั้นช้างสามเสียนก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญว่าผู้ที่นั่งอยู่บนช้างสามเสียนได้นั้นต้องเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการแล้วก็มีกริยาภินิหารอย่างมากแต่ความเชื่อของชาวพุทธมักเชื่อว่าการสร้างพระพุทธรูปด้วยหินถวายเป็นพุทธบูชานั้นตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเองนะคะอันนี้เป็นจุดที่3ของเรา บ่อน้ำพญานาค เดี๋ยวงูมันจะ